โอมชานติ วันนี้วันที่ 5 เดือนตุลาคมปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ในเวลานี้ชีวิตของลูกเป็นเหมือนกับเพชร เพราะว่าลูกนั้นได้มาเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าเองก็กำลังสอนลูก ลูกนั้นกำลังจะมาเป็นผู้ที่มีสายตายาวไกลและเป็นผู้ที่มีสติปัญญาที่กว้าง คำถามของเมอรีในวันนี้ โดยการเพียรพยายามอันใด ลูกๆนั้นจะมาเป็นผู้ที่มีสายตายาวไกล และเป็นผู้ที่มีสติปัญญาที่กว้างได้ คำตอบ โดยการมีการจดจำของพ่อ ลูกก็จะมีสายตาที่ยาวไกล และโดยการศึกษาเล่าเรียน ลูกก็จะมาเป็นผู้ที่มีสติปัญญาที่กว้าง การมีสายตาที่ยาวไกลก็หมายถึงการจดจำพ่อ ผู้ที่มีชีวิตอยู่ในแผ่นดินไกลโพ้น ความหมายของมันมนาบาปก็คือการอยู่อย่างมีสายตายาวไกล การมีสติปัญญาที่กว้าง หมายความว่าสติปัญญาของลูกมีความรู้ตอนต้น ตอนกลาง และตอนจบของโลก ลูกนั้นจะต้องมีสายตาที่ยาวไกลก่อน แล้วต่อมาก็มาเป็นผู้ที่มีสติปัญญาที่กว้าง บาบาได้ให้เรานั้น สติปัญญามีสายตาที่ยาวไกลและก็มีสติปัญญาที่กว้าง สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงมาเป็นผู้ที่มีสายตาที่ยาวไกล และอยู่ในการจดจำของพ่อ แล้วให้คำแนะนำของพ่อกับคนอื่นๆที่ผู้ที่มีชีวิตอยู่ห่างไกล จุดที่สอง จงสร้างวิธีการที่ชาญฉลาด ซึ่งลูกนั้นสามารถให้ประโยชน์กับทุกๆคนได้ในยุคที่ให้ประโยชน์นี้ ให้ทำงานรับใช้ที่จะเอาทุกๆคนออกจากทรายดูด พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นเป็นคามาโยคีและมีประสบการณ์กับสภาพที่โบยบิน ด้วยปีกของความจริงจังและกระตือรือร้นของลูก ซ้ำขอให้ลูกนั้นเป็นคามาโยคี และก็มีประสบการณ์กับสภาพที่โบยบินตลอดเวลา ด้วยปีกของความจริงจังและกระตือรือร้น ความจริงจังและกระตือรือร้นเป็นปีกของลูกๆบรามินสำหรับสภาพที่โบยบิน ถ้าแม้นลูกลงมาที่จะทำงานบางอย่าง มันอยู่ในสภาพที่โบยบิน และเช่นคามาโยคีที่ลูกจะลงมา ความจริงจังและความกระตือร้นนั้นเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับบรามิน ชีวิตของลูกนั้นจะไม่แห้งแล้งแต่ลูกจะมีความอ่อนหวานของความจริงจังและกระตือรือร้น ดังนั้นลูกไม่สามารถที่จะท้อแท้ใจ แต่จะคงอยู่อย่างมีหัวใจที่มีความสุขได้ตลอดเวลา ความจริงจังและกระตือร้นจะทำพายุให้เป็นของขวัญ แล้วก็จะทำลูกให้มีประสบการณ์กับข้อสอบ และปัญหานั้น ให้เป็นความบันเทิงของลูก คติพจน์ในวันนี้ ผู้ที่ฝึกฝนสภาพที่ปราศจากร่างไม่สามารถถูกดึงดูดไปโดยแรงดึงดูดของร่างกายใดๆได้ ผู้ที่ฝึกฝนสภาพที่ปราศจากร่าง ไม่สามารถถูกดึงดูดไปโดย แรงดึงดูดของร่างกายใดๆได้ อัจฉะโอมชานติ